สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ามาพ้อกันกับช่องของ Madam Ao เด้อมื้อนี้ขออนุญาตทักทายตอนขับรถคือเก่าค่ะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะว่างเสาร์อาทิตย์ว่างใดนี่โอมีเวลาโอได้หัดเฮ็ดหมูปิ้งนะคะ พี่น้องเฮ็ดหมูปิ้งแบบคือจังบ้านเขาปิ้งขายนั่นแหละค่ะแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวเนาะแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วคล้ายๆซีฟู้ด หน่อยนึงนะคะ แล้วก็ให้ แฟนแล้วก็ให้ลูกแฟนนะคะ คือลูกเลี้ยงโอนี่แหละแล้วก็สี่ห้าคนนะคะ เพิ่นลองกินเบิ่งว่าเออแซ่บบ่ กินเบิ่งให้ซิมเบิ่งให้แน่ว่าเฮ็ดแล้วนี่มันสิขายได้บ่นะคะ อยากลองเฮ็ดนะเพราะว่า แฟนมาเว้าสู่ฟังนะคะ พี่น้องว่า อยู่ออฟฟิศแล้วน่ะเนาะอยู่ที่ทำงานเราน่ะ เพิ่นก็มีคนเฮ็ดอาหารไปขายให้คนงานที่อยู่ในโรงงานเนี่ยพี่น้องให้เขาเลือกแล้วเขาสั่งมาก่อนเขาค่อยเฮ็ดไปมื้อหลังสินะคะ เพราะว่า อยู่โรงงานเพิ่นน่ะเนาะมันก็อยู่โซนที่แบบว่าบ่ค่อย มีพวกร้านอาหารมีหยัง รอบๆเท่าใดคือว่าต้องขับรถออกมากินจังซี่ค่ะ บางทีเขาอาจสิบ่ได้อยากขับออกมากินทุกมื้อทุกมื้อเพราะว่าเสียเวลาน่ะพี่น้องขับรถออกมาก็เสียใช้เวลาแล้วซั่วสิกินซั่วสิขับรถกลับอีกจังซี่นะคะบัดนี้ ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเออ อยากเฮ็ดแล้วก็เอาไปเสนอ ให้แฟนเอาไปเมนูไปวางไว้จั่งซี้นะหาว่ามื้อใดเขาอยากสั่งจั่งซี้ค่ะมื้อละนิดๆหน่อยๆจั่งซี้ก็ดีคิดว่าดีนะคะโอว่าโอเห็นหมู่ เห็นลูกน้องเราเฮ็ดนะโอ้ยดีอะพี่น้อง ถ้าสามารถเอาเข้าไปขายในหั้นได้เนี่ยคิดว่าสิสร้างรายได้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าก็ต้องเพิ่มความขยันเอานะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดงานอยู่อั่น นอกเนาะบ่ว่าสิประเทศใดก็ตามเนาะซั่วสิหาเงินได้เด้อมันก็บ่แม่นว่า มาแล้วปึ๊บคิดว่าได้เงินเดือนหลายได้เงินหลาย มันก็อาจสิหลายอยู่เพราะว่าเราเทียบกับเงินบ้านเรานะพี่น้อง แต่ว่า พี่น้องเอ้ยซั่วสิได้เงินเด้อ คือจั่งโอไปเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารเนี่ยโอ้ยมือเมื่อยก็เมื่อยคักเด้อย่างจนว่าขาลากค่ะพี่น้องแบกจานเนาะ จานฝรั่งน่ะแม่จานในร้านอาหารเขานั่นมันเป็นกระเบื้องนะพี่น้องวันนี้มันมีแต่จานแบบอันใหญ่ๆแบกจนว่าอันทุกมื้อเนี่ยว่าซะเถาะกล้ามแขนเลยเด้อ เพราะว่ามันเล่นดัมเบลมา สองข้างเลยเนาะ กับปกติบ่เป็นคนแขนน้อยดอก แต่ว่าพอมาเฮ็ดแฮงเฮ็ดงานเนี่ย เป็นกล้ามขึ้นเพราะปานว่า ไปเล่นดัมเบลออกกำลังกายเล่นเวทแม่นเนาะพี่น้องว่ามื้อรุ่นข้อยสิโชว์กล้ามให้เบิ่งเด้อ เพราะเวลาเราเฮ็ดงานเราเริ่มได้เงินเริ่มเก็บเงินเริ่มมีเงินแหน่นำไทบ้านนำชนบทนำบ้านสิเพิ่นก็สิมีแบบนี้เด้พี่น้องแบบว่าเออบ้านลูกเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ไสบ้านลูกนี่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไสเพิ่นก็สิ ธรรมดาน่ะเนาะอยู่ชนบทอยู่บ้านก็คือบ้านโอนี่ล่ะบ้านนี่อยู่ชัยภูมิจ้ะ เพิ่นก็สิมีคุยกันนั่นแหละ ลูกเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่นอก อยู่ประเทศใด เป็นจั่งใดน้อ เฮ็ดการเฮ็ดงานได้เงินดีบ่ สำหรับคนที่เฮ็ดงานอยู่นอกเลยนะ แล้วก็มีรุ่นพี่หลายๆ คนเนาะที่โอก็ไปติดตามเขานะคะ ที่เพิ่นก็อาจสิเฮ็ดงานอยู่นอก มาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกคือกันนี่ล่ะ แล้วก็หลากหลายประเทศนะเนาะ แต่ละคนก็อยู่คนละหม่องคนละแกบ่คือกันดอก แล้วก็มามีครอบครัวแหน่ มามีครอบครัวแหน่ มาเฮ็ดการเฮ็ดงาน มาเรียน ก็แล้วแต่จุดประสงค์ของผู้ใดนั่นล่ะจ้ะ ว่าอยู่ประเทศใด อยู่ส่วนใด แต่ละคนก็อาจสิได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดการเฮ็ดงาน มีเงินเก็บ ส่งเงินกลับไทย ญาติพี่น้อง ลูกหลาน ขอเงินแหน่ ยืมเงินแหน่ เข้าใจกันแหน่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา เฮาก็มาเฮ็ดงานคือกัน หมู่เจ้าก็ต้องเฮ็ดงานคือกัน รับผิดชอบชีวิตของแต่ละคนไปนะคะ บ่แม่นว่าคิดว่าสิมาพึ่งแต่เขา อันนี้ก็เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกัน ขนาดเขาเป็นแม่เป็นลูกเป็นพ่อเป็นลูกกันอีหลีเนี่ยนะพี่น้อง มันก็ยังเคยมีแล้วนะคะ แม่ส่งให้ใช้ แม่ซื้อนั่นซื้อนี่ให้ บัดแม่สิกลับไปอยู่นำจั่งซี้ ก็ยังไปอยู่นำบ่ได้อีกจั่งซี้ มันก็เคยมีน่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนั่น หมู่เจ้าก็ต้องพยายามเข้าใจแหน่เด้อว่าเขาก็มาเฮ็ดงาน เขาก็มาหาเงิน เขาก็คิดว่าเขาได้เงินหาเงินไป เขาก็ต้องเก็บไว้เพื่อยามเขาเกษียณ ยามเขาจำเป็นสิต้องใช้ คนที่อยู่เมืองนอกกะเนาะพี่น้อง หมู่เจ้าเฮ็ดการเฮ็ดงานเจ้าก็ต้องคิดเอาเด้อว่าเจ้าสิบริหารจั่งใดเนาะ หมู่เจ้าที่เฮ็ดงานเมืองนอกเด้อ ข้อยก็อยากแนะนำ ในฐานะที่โอนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่โอก็อยู่หั่น เฮ็ดงานอยู่นอกคือกัน เก็บเงินคือกันนะคะ หวังว่าสิแบบ หาอนาคตไป เฒ่าไป หรือว่ามีลูกไปแล้วนะคะ สิจัดการกับตัวเจ้าของนี่จั่งใดนะคะ เรื่องของการเงิน เพราะว่ามันปฏิเสธบ่ได้นะพี่น้องว่าเรื่องการเงินเนี่ยเนาะ มันอยู่ในชีวิตของเฮานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเฮาจำเป็นที่ต้องได้ใช้มันนะคะ บ่ว่าหมู่เจ้าสิอยู่ประเทศใด บ้านเฮาก็ซ่าม ใช้เงินเบิดพี่น้อง ในการใช้ชีวิตเฮานี่นะคะ ซื้อยูกซื้อยา หาหมงหาหมอนะคะ งานบุญงานเพื่อสังคมเฮา มันต้องใช้เงินเบิด เพราะฉะนั้นนะคะ เฮาต้องวางแผนดีๆ คันเจ้าเฮ็ดงานอยู่นอกเนี่ย คือว่าเจ้าสิได้เปรียบอย่างหนึ่งอยู่ ก็คือว่าได้เงินส่ำนี้เนาะ พอตีเป็นเงินบ้านเฮานี่มันสิหลายแน่ เฮาบ่ต้องเทียบกับไผ คือเฮาเทียบกับเจ้าของ กับตัวเฮาเองนี่แหละ คือจั่งเคสของโอนี่ โอก็เทียบกับตัวโอเอง ก็คือว่าตอนอยู่ไทยนี่ ถ้าโอเฮ็ดงานเดือนหนึ่งโอได้เงินส่ำนี้ พอโอมาอยู่นี่โอก็เฮ็ดงานเดือนหนึ่งคือกัน แต่โอก็ได้เงินเพิ่มขึ้นมาส่ำนี้นะคะ แสดงว่า มันก็คือเป็นจุดได้เปรียบของตัวเฮาเองสำหรับตัวเฮาเฮาบ่เปรียบเทียบกับผู้ใดนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถเอามาบริหารได้ว่าเออเฮาได้ส่ำนี้เฮาสิเก็บส่ำใดนะคะบริหารจั่งใดนะนะพี่น้องบ่แม่นว่าเฮาหาได้ทุกบาททุกสตางค์แล้วเฮาก็ส่งให้คนทางบ้านเบิดส่งให้คนทางบ้านเบิดนะคะ มันสิบ่มีกำลังใจนะคะ มันสิบ่เห็นเงินบ่เห็นเงินเห็นตัวเลขที่แบบว่าส่งเสริมพลังให้เจ้าของไปต่อน่ะนะพี่น้องนะคะเฮ็ดงานนะยังอันดับแรกเลยโอคิดว่าเจ้าต้องให้ตัวของเจ้าเองก่อน ให้กับร่างกายให้กับเนี่ยให้กับตัวเองที่เฮาเป็นคนหาเงินเฮาเป็นคนเฮ็ดงานนะคะหมู่เจ้ามีแล้วค่อยคิดว่าสิเอาไปลงทุนหยังต่อค่อยคิดอีกเป็นลำดับเป็น step ไปว่าเจ้าไปศึกษาเอาเองนะคะ ว่าเจ้าเหมาะกับอีหยังนะคะจริตแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะยามได้เงินมีเงินลงทุนอีหยังก็ตามบางคนก็มักซื้อที่บางคนมักซื้อทอง แล้วแต่หมู่เจ้านะคะ แต่ว่าก็ศึกษาดีๆเอา เพราะว่าซั่วสิหาได้เนาะเงินก็ได้ โอ้ก็เคยเจ๊งมาเคยเฮ็ดหลายอย่างมาบัดนี้ก็ล้มเหลวทั้งเจ๊งแหน่ทั้งเจ้าของขาดประสบการณ์แหน่แล้วก็หลายๆสิ่งนั่นล่ะพี่น้องมันก็เป็นประสบการณ์มาส่วนหนึ่งว่าเออต่อไปนี่คันโอหาเงินได้เฮ็ดงานได้หลายกว่าเก่าสิบริหารจั่งใดแบ่งจั่งใดในการใช้เจ้าของแล้วแบ่งจั่งใดแบบว่าให้พ่อกับแม่เพิ่นนำนะคะ แต่บ่แม่นว่าให้หมดทุกบาททุกสตางค์ให้หมดที่โอหาได้ แบบนั้นโอก็บ่เฮ็ดเพราะโอรู้สึกว่าโอสิบ่มีกำลังใจในการที่สิเฮ็ดการเฮ็ดงานต่อนะคะ แล้วก็เคสแบบว่าสิมีไทบ้านเพิ่นมาถามหาขายที่ดินคือกันนะคะก็สิมีเป็นปกตินั่นล่ะค่ะซื้อขายเป็นสินทรัพย์เปลี่ยนมือกันไปเรื่อยๆเนาะคันหมู่เจ้ามีเงินนะคะซื้อที่ไว้บ่เสียหายดอกพี่น้องอันผู้ใดอยู่นอกนะเนาะผู้ใดเฮ็ดงานนอกนะคะคันมีเงินแล้วสิซื้อที่ซื้อทางไว้นะคะหลายๆปีนี่ก็ดีอยู่ค่ะพี่น้องดีอยู่นะคะเพราะว่าที่มันก็ถือว่าราคามันบ่ตกหรอกเนาะมันก็สิขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าให้เอาพอดีเจ้าเอาความสบายเฮานะคะ ความสบายใจเฮาบ่แม่นว่า เกิดจากความต้องการความอยากได้ของผู้อื่น แล้วเฮาซื้อด้วยความที่แบบว่าเฮาเอาซื้อก็ได้เอาดีๆซื้อก็ได้อะบ่แม่นว่าคิดว่าแบบนั้นนะคะพี่น้องให้คิดว่าให้คิดจั่งซี้เอาแล้วกัน ซื้อเพราะว่าเฮาอยากได้อีหลีหม้องนั้นน่ะที่หม้องนั้นน่ะจั่งซี้ซื้ออีหลีเพราะเฮาคิดว่าเออมันอาจสิเพิ่มมูลค่าไปในอนาคตในช่วงที่เฮาอยู่นอกนี่บ่เป็นหยังเฮาก็ซื้อไว้แล้วพ่อแม่สิเฮ็ดนาก็ได้หรือเฮาสิปลูกต้นไม้เฮาสิลงต้นไม้ก็ได้ แบบต้นไม้แบบต้นใหญ่ๆที่ว่าใช้เวลาแล้วเฮาขายได้จั่งซี้นะพี่น้องคือว่าหมู่เจ้าวางแผนเอา แต่ว่าบ่แม่นว่าเฮาไปซื้อญ้อนความต้องการของผู้อื่นอยากให้เฮาซื้อเฮาไปใช้เงินญ้อนความต้องการของผู้อื่นอยากให้เฮาใช้เงิน เช่น พ่อแม่อยากให้ซื้อ <coughs> เพราะว่าซื้อแล้วอาจสิเป็นหน้าเป็นตาเนาะ ลูกมาอยู่นอกจั่งซี้ เอ้ย นี่บ่ เห็นบ่ มาแล้ว ได้ตังค์เด้อ มีตังค์เด้อ ได้ซื้อที่หม่องนั้น ได้ตังค์เด้อ นี่เห็นบ่ มีตังค์เด้อ มาซื้อหม่องนี้ บ่แม่นค่ะ อย่าไปคิดแบบนั้น เพราะว่าถ้าเฮาคิดแบบนั้นนะ มันสิเกิดความกดดันในตัวเองเลย ว่ากูต้องเฮ็ดมากขึ้น ทำมากขึ้น ทำมากขึ้น แบบว่า กลายเป็นแรงกดดันในเจ้าของ ถามว่ามันก็เป็นแรงผลักดันดีบ่ มันก็ดี แต่ว่าบางทีมันอาจสิเมื่อยเกินไป เพราะฉะนั้นให้ซื้อในความที่แบบว่าเฮาอยากซื้อ แล้วเฮาซื้อไหว เฮาซื้อไหว แล้วเฮาสามารถแบบรับมือกับมันได้น่ะ แล้วซื้อนะ ต้องซื้อเป็นชื่อหมู่เจ้าเองนะ บ่ต้องซื้อเป็นชื่อคนอื่น ชื่อผู้นั้นผู้นี้ ซื้อเป็นชื่อของเจ้าเอง ตัดปัญหาไปนะคะ ตัดปัญหาไป อย่าไปหาเฮ็ดซื้อผู้นั้นผู้นี้ เงินทองของไม่เข้าใครออกใครพี่น้อง สมมุติว่าเฮาเฮ็ดงานไปแล้วเฮามีลูกซี้เนาะ เฮาสิเฒ่าไปแล้ว มาถึงเวลาหนึ่งเฮาก็จากไปนั่นล่ะ มันก็แม่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็เฮาจากไปแล้วเจ้าค่อยเอา พัดโอนให้แล้ว ยามลูกเต้าเขามีลูกมีผัว มีลูกมีเมีย เขาเป็นรายต่างเป็นผู้อื่น พ่อแม่เด้บัดนี้ผู้ใดเบิดเงินแล้วเด้ โอนให้ลูกเบิดแล้วจั่งซี้ ก็เคยเห็นหลายอะนะ เตือนไว้ซื่อๆดอกพี่น้อง <coughs> หลายๆคนนะคะ บ่อยากให้มาเสียใจยามที่เฮาเฒ่าแล้ว แล้วเฮาบ่มีกำลังวังชาในการสิหาเงินแล้ว บัดนี้มันสิกลายเป็นทุกข์ใจเนาะ บัดนี้ทุกข์ใจแบบว่าเสียใจเด้ว่า เฮ็ดงานมาแต่ใดเท่าใด ลำบากตรากตรำเนาะ สั่วสิได้เงินได้คำมา ทุ่มเทให้ลูกให้เต้าให้พ่อให้แม่ คิดว่าอนาคตมื้อหน้าเนาะ อยากกลับไปอยู่บ้านอยู่ช่อง พัดฮอดเวลาแล้ว อ้าว สิกลับไป เขาบ่อยากให้อยู่นำ ทั้งที่เฮาเป็นคนหาเองแท้ๆจั่งซี้ มันเคยมีน่ะนะ บ่อยากให้หมู่เจ้าแบบเสียใจ บ่อยากให้เฮามาพลาดตรงนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นเฮาเห็นเป็นเคสตัวอย่าง เฮาเห็นหลายๆคนที่เขาเคยเป็น แต่แต่ละคน ครอบครัวแต่ละคนก็บ่คือกันจั่งว่านี่ล่ะ แต่ให้เจ้าเซฟตัวเองไว้ก่อนเนี่ยสิดีที่สุดนะคะ คนเฮานี่ถ้ามีเงินมีทรัพย์สินไว้ในตัวเองเนี่ย มันก็พอปากได้ พอเว้าได้พี่น้อง แต่คันบ่มีหยัง คันบ่มีหยัง เฮาเฮ็ดงานไป เฮาก็ทุ่มหมด ทุ่มหมดจั่งซี้ ก็มีความเสี่ยงนะคะ มีความเสี่ยงเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเอาชีวิตเฮาออกจากความเสี่ยงนะคะ เฮาให้ได้ เฮาดูแลได้ เฮาเทคแคร์ได้ แต่ว่าให้มีความเหมาะสม บ่แม่นว่าให้จนเขาบ่เห็นคุณค่านะคะ บางคนนี่เป็นแต่ผู้รับตลอด เป็นแต่ผู้รับตลอด รู้แล้วว่าสิ้นเดือนนี้สิต้องได้เงินเดือนนี่ล่ะ เขาบ่เห็นคุณค่าบัดนี้ เขาใช้เขาบ่เห็นคุณค่า เขาบ่รู้จักว่าเขาต้องดิ้นรนไปหาเงิน เขาบ่รู้จักว่าเขาต้องดิ้นรนว่าเฮ็ดจั่งใดชีวิตเขานี่จั่งสิดูแลตัวเองได้ จั่งสิต่อยอดได้จากเงินที่เฮาส่งให้แหน่ คือรอรับอย่างเดียว ใช้เบิด รอรับแล้วก็ใช้เบิดนะคะ นี่ล่ะ เพราะฉะนั้น เคยเบิ่งอันโค้ชการเงินเด้อที่เขาสอน บางเทื่อนี่เฮาอย่ายื่นเงินอย่างเดียว เฮายื่นมือซอย อาจสิดีกว่ายื่นเงินอย่างเดียว คือยื่นเงินเนี่ยให้เงินแล้วก็เบิด แต่ยื่นมือนี่ให้คือให้คำปรึกษา ว่าถ้ามีปัญหาแบบนี้ ลองแก้แบบนี้ ลองเบิ่งดูมันสิเป็นจั่งใด ลองเฮ็ดแบบนี้ดูมันสิเป็นจั่งใด ให้เขาไปแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเองบ้าง บางเทื่อน่ะเนาะ เขาจะได้รู้เป็นประสบการณ์แหน่ว่า บางทีบ่มีผู้ใดซอยเจ้าได้ตลอดนะ บางทีบ่แม่นว่าเจ้าสิมาท่าความซอยเหลือจากคนผู้เดียวแบบนี้มันบ่ถูกต้องนะคะ เฮ็ดแบบนี้เฮาสิเหนื่อยตลอด เฮ็ดแบบนี้เฮาต้องเป็นผู้ให้ตลอด เพราะเวลาเฮาให้เขาบ่ได้ปุ๊บ เฮาสิกลายเป็นคนผิดทันทีนะคะ เพราะฉะนั้น มีสติในการให้ มีสติในการซอยเหลือ ยื่นมือก่อนยื่นเงิน เนี่ย โค้ชเพิ่นบอกนะคะ โค้ชการเงินท่านหนึ่งเพิ่นบอก ฟังแล้วรู้สึกว่ามันแม่นอีหลีเด้พี่น้อง มันบ่มีผู้ใดดอกซอยทุกคนได้ตลอดเวลา มันช่วยเหลือกันได้ แต่บ่แม่นว่าสิเอาชีวิตของโตเฮาเนี่ยไปฝากไว้กับความหวังของผู้อื่นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนเด้อ ทุกคนที่มาอยู่นอกสิละ บ่ว่าเจ้าสิมาเฮ็ดหยังก็ซ่าง มีแฟน มีครอบครัว รู้จักเซฟเจ้าของนะคะ ดูแลเจ้าของ ดูแลเจ้าของให้ดี ดูแลเจ้าของให้แข็งแรง ให้มีศักยภาพที่ดีทุกสิ่งอย่างก่อน เฮาค่อยไปซอยเหลือผู้อื่น ถ้าเฮาดี เฮาแข็งแรงแล้ว เฮาซอยเหลือผู้ใดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ดูเบิ่งเจ้าของก่อนนะคะพี่น้อง นี่ละฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าโอสิมาเว้าสู่ฟังอีกนะคะ ว่าหมูปิ้ง ว่าอาหารนู่นนี่นั่น เมนูที่โอสิลองเฮ็ดไปเสนอให้เขาอยู่โรงงานนี่เนาะ สิมีคนสั่งบ่นะคะ สิมีผู้อยากกินบ่ สิขายได้บ่ สิเป็นตาเฮ็ดไปต่อบ่นะคะ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า